นะครับ ตอนนี้ก็ร่วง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  ร่วงเยอะแล้วนะครับนี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องกันเป็นที่รักจริงครับ มาพบกับบ่าวไผ่ภูไทปั้นบ้านครับ มื้อนี้นะครับอ่านมาเปิดกล้องนะครับหลังจากที่ โอ้ยหลังจากที่ อันบ่าวไผ่บ่มมะม่วงครับอันมือสองมือนะครับสองมือที่ผ่านมานะครับบ่าวไผ่ อ่าบ่าวไผ่ปิดเด็ดมะม่วงนะครับแล้วก็บ่มเนาะบ่มด้วยถ่านหินนะครับเดี๋ยววันนี้ผ่านไปสองวันแล้วนะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องดูว่า มันสุกไหมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะ ให้เป็นสัก คลิป สองนาทีนะครับ ก็มีตากล้องวันนี้ตากล้องไม่พูดนะครับตากล้อง <laughs> ก็เปิดกันเลยนะครับ เริ่มเลยเริ่มเลยเดี๋ยวเอาไมค์ออกก่อนนะครับไม่ไม่ไม่ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ ปึ๊บเอาถาดออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บนะครับมะม่วงโอ้ย เป็นยังไงมันสิกินเมิดนี่พี่น้องป้องไป ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ผิวยังสวยนะครับผิวสวยงามมากนะครับโอ้ เป็นแต่อ่อนซ่อนบอถ้าพี่น้องอยู่ใกล้นี่โอ้เสียไปให้ได้นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับมะม่วง นี่ครับ น้ำดอกไม้นะครับ อืมหอมหอม ปาดเนาะครับอันเฮ็ดข้าวเหนียวมูนมะม่วงเนาะมูนมะม่วงนะครับ อ่าน่าอร่อยน่าอร่อย ก็ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดลูกนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดหน่วยนะครับ ยี่สิบเจ็ดหน่วย ก็ เดี๋ยวใส่ถาดเบิ้งใส่ถาดเบิ้ง กลมๆลงมาอีกหน่อยนี่นะครับกลมมาอีกหน่อยนะครับ ลูกสวยๆ <coughs> พนาพนา พนาพนา เป็นไงล่ะครับนี่ครับถ่านหิน ถ่านหินมันยังไม่ละลายนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำเนาะ ก็อยู่ในนี้นะครับถ่านหิน นี่ครับบ่มด้วยถ่านหินนะครับ ถ่านแก๊สนั่นนะถ่านแก๊ส ก็ห่อแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเขาบ่มกล้วยกันนะครับบ่มกล้วยก็เป็นเหมือนทำเหมือนแบบนี้แหละ ตรงนี้ยังเขียวหน่อยหนึ่งนะครับ อุ้ยเหลืองครับลูกเล็กก็เหลืองเหลืองงามขนาด เอ้ยไปขายได้ได้นี่ ถ้ามีหลายๆต้นนะครับโอ้ยขายได้เลยนี่ แต่ช่วงนี้เนาะตลาดมันก็ เขาเปิดตลาดไม่ได้เนาะ แล้วก็ไว้กินนะครับเอาไว้กินไว้กิน ถ้า ถ้า นี่เตรียมถาดครับเตรียมถาด ปุ่นได้ปุ่นได้ มานะโอ้ เอาไปแจกจ่ายพี่น้องป้องปลายครับบัดนี้ คือสีบ่ได้ขายดอก คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับมาเปิดกันกล่องบ่มมะม่วงให้เบิ้งนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามนะครับเนาะ ครับ แล้วก็เลิกอ่ะอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของบ่าวไพภูไทปั้นบ้านได้ด้วยครับช่องของบ่าวไพภูไทปั้นบ้านนะครับก็คือนำเสนอเกี่ยวกับการทำบ้านดินนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตของคนที่ กลับมาอยู่บ้านของเมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ ทำงานโรงงานนะครับของหนุ่มเคยเป็นหนุ่มโรงงานแล้วกลับมาทำใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกนะครับเนาะ ก็จะมาทำบ้านดินด้วยนะครับแล้วก็ทำอยู่กินแบบเกษตรพอเพียงนะครับเนาะ แล้วก็พาไปถ่ายวิถีชีวิตของคนผู้ไทยนะครับเนาะบ่าวไพเป็นคนผู้ไทยนะครับ <coughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาไป ดู วัฒนธรรมของคนผู้ไทยละแวกนี้นะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กดแชร์ให้กับบ่าวไพภูไทปั้นบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วมีพายุลมนะครับพายุลมแรงตอนนี้เดี๋ยวเราไปเก็บ มะม่วงกระล่อนกันนะครับไปเก็บมะม่วงกระล่อนกันนะครับเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ นะครับตอนนี้ประมาณลมลมประมาณนี้นะครับ แรงมาเป็นพักๆเนาะ ก็มีแรงบ้างค่อยบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปเก็บมะม่วงกันเลยนะครับมีร่วงเยอะเลยนะครับนี่นี่นี่หลังบ้านหลังบ้าน ไปหลังบ้านกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ร่วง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  ร่วงเยอะแล้วนะครับนี่ คือน่าจะร่วงหมดกันแล้วนะครับเก็บไปชุดหนึ่งแล้วเพิ่งจะนึกได้ว่าต้องถ่ายนะครับอ้าวไปเก็บกันเลย ปึ๊บ เดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับ นะครับนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับลมแรงมาก